คุณอาจคิดว่าไข่เป็นแค่ของทานเช้าแบบง่ายๆ แต่ถ้าผมบอกคุณว่าการทานไข่วันละ2 ฟอง สามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาพของคุณได้ในหลายๆ ด้านที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน จากการเสริมพลังสมองไปจนถึงการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันไข่ อาจเป็นส่วนผสมลับสำหรับชีวิตที่สุขภาพดีและยาวนานแต่สิ่งที่ต้องรู้คือ ไม่ใช่ทุกสิ่งที่คุณเคยได้ยิน เกี่ยวกับไข่เป็นความจริงบางตำนานที่รู้จักกันดีเกี่ยวกับอาหารพลังงานนี้ จะทำให้คุณตกใจ เตรียมตัวให้พร้อมที่จะค้นพบว่าอาหารธรรมดานี้ สามารถทำให้ร่างกายของคุณดีขึ้นได้อย่างไร และทำไมคุณอาจอยากเริ่มทานไข่2 ฟองต่อวันตั้งแต่วันนี้ หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกกรุณากดสมัคร และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ วิทยาศาสตร์ได้ก้าวหน้าอย่างน่าทึ่งในการทำความเข้าใจผลกระทบของการบริโภคไข่ โดยเปิดเผยประโยชน์ ที่น่าประทับใจและข้อควรระวังที่สำคัญไข่ ที่เคยถูกมองว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เพราะมีคอเลสเตอรอล ตอนนี้กลับพบว่ามันให้ประโยชน์ด้านสุขภาพอย่างมาก หากทานในปริมาณที่พอเหมาะไข่อุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญ เช่นโปรตีนวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งสามารถเพิ่มคุณค่าให้กับอาหารที่มีความสมดุลไข่ ช่วยในการรักษาสุขภาพของกล้ามเนื้อช่วยในการควบคุมน้ำหนัก และส่งเสริมความมีชีวิตชีวาทั่วไป การศึกษาล่าสุด ยังแนะนำว่าไข่อาจมีบทบาทในการปรับปรุงสุขภาพตาและป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับอายุบางอย่าง แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิดแม้ว่าไข่จะให้ประโยชน์ทางโภชนาการมากมาย แต่ก็ยังมีข้อควรระวังที่ทุกคนควรทราบเช่นวิธีการปรุง และทานไข่ สามารถส่งผลต่อสุขภาพได้อย่างมาก การทอดไข่ในน้ำมันมากเกินไป หรือการทานไข่คู่กับอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพสามารถลดประโยชน์ที่ได้จากไข่ลงได้ นอกจากนี้คนที่มีสภาวะบางประการเช่นคอเลสเตอรอลสูงหรือโรคหัวใจอาจต้องจำกัดการทานไข่ ในคลิปนี้เราจะมาค้นพบความจริงที่น่าประหลาดใจเกี่ยวกับไข่แก้ไขความเข้าใจผิดบางประการและให้คำแนะนำที่สามารถช่วยให้ไข่เป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่ดีต่อสุขภาพของคุณเตรียมตัวให้พร้อมที่จะลบล้างตำนานและค้นพบข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับไข่ 1. สมบัติที่ซ่อนอยู่ในเปลือกทำไมไข่จึงมีคุณค่าทางโภชนาการมากมาย ไข่มักถูกยกย่องว่าเป็นอาหารซูเปอร์ฟู้ดและมันก็มีเหตุผลที่ดีไข่เต็มไปด้วยสารอาหารสำคัญที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการทำงานของร่างกายไข่1ฟองขนาดใหญ่มีโปรตีนคุณภาพสูงประมาณ6 กรัม ซึ่งประกอบด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้งหมดที่ร่างกายต้องการโปรตีนเหล่านี้มีความสำคัญในการสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อรวมถึงกล้ามเนื้อผิวหนัง ผมและเซลล์ภูมิคุ้มกันและทั้งหมดนี้มีเพียง 78 แคลอรี่ต่อฟองทำให้ไข่เป็นทางเลือกที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ไข่ยังอุดมไปด้วยวิตามินสำคัญหลายชนิด รวมถึงวิตามิน A ที่ช่วยส่งเสริมการมองเห็นและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน B12 ที่ช่วยในการรักษาสุขภาพสมอง และการผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดง และวิตามินดีที่จำเป็นสำหรับการดูดซึมแคลเซียมและสุขภาพกระดูกนอกจากนี้ไข่ ยังมีวิตามิน E ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์และวิตามิน K ที่สำคัญสำหรับการจับตัวของเลือดและรักษากระดูกให้แข็งแรง ไข่ยังมีแร่ธาตุสำคัญเช่นฟอสฟอรัสที่ช่วยในการรักษาฟันและกระดูกให้แข็งแรง และซีลีเนียม ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์จากการถูกทำลายอีกสารอาหารที่ถูกมองข้ามในไข่คือโคลีน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการทำงานของสมองความจำและโครงสร้างเซลล์ ด้วยคุณสมบัติทางโภชนาการที่น่าประทับใจนี้ไข่ จึงถือเป็นอาหารที่มีพลัง มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมากในแพ็กเกจที่ง่ายและครบถ้วน 2. อยากลดน้ำหนักโดยไม่ต้องอดอาหาร มาหาคำตอบว่าไข่สามารถช่วยได้อย่างไร หากคุณเคยลองลดน้ำหนักคุณจะรู้ว่า เมื่อความหิวเข้ามามันยากที่จะรักษาความตั้งใจ ให้ได้ไข่สามารถช่วยได้อย่างมาก ในการทำให้คุณรู้สึกอิ่ม และลดความอยากอาหารไข่อุดมไปด้วยโปรตีนคุณภาพสูงที่ช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มนานขึ้นตัวอย่างเช่น การทานไข่2ฟองในมื้อเช้า จะให้พลังงานที่มีประสิทธิภาพและยาวนานโปรตีนกระตุ้นการปล่อยฮอร์โมนอย่างโคเลซิสโตคิไนน์และเพปไทด์ YY ซึ่งช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มได้นานขึ้น นอกจากนี้การย่อยโปรตีนยังใช้พลังงานมากขึ้น ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญแคลอรี่มากขึ้น ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Thermic Effect of Food การศึกษาพบว่าคนที่ทานไข่ในมื้อเช้ามักทานแคลอรี่น้อย ลงในระหว่างวันเหตุผลคือความอิ่มจากไข่ ช่วยหยุดลดการขบเคี้ยว และความอยากอาหารที่มีแคลอรี่สูงงอไข่2ฟองใหญ่ มีแคลอรี่ประมาณ 156 แคลอรี่ ซึ่งส่วนใหญ่จะมาจากโปรตีนและไขมันที่ดีต่อสุขภาพทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับใครที่ต้องการลดน้ำหนักอย่างมีสุขภาพดี เมื่อทานคู่กับอาหารที่มีประโยชน์อื่นๆ เช่นผัก อะโวคาโดหรือข้าวโอ๊ตไข่ จะเป็นอาหารมื้อที่มีความสมดุลและครบถ้วนช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดป้องกันการพุ่งสูงของอินซูลิน และช่วยจัดการกับความหิวทางอารมณ์ถ้าคุณตั้งใจที่จะลดน้ำหนักโดยไม่รู้สึกถูกขัดขวางไข่ อาจเป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณนี่เป็นแค่หนึ่งในหลายๆเหตุผลที่การเพิ่มไข่ในอาหารของคุณคุ้มค่าที่จะลอง 3. เกราะธรรมชาติสำหรับดวงตาของคุณที่คุณเคยมองข้าม คุณรู้ไหมว่าอาหารที่คุณทานในวันนี้สามารถช่วยปกป้องการมองเห็นในอนาคตได้ ไข่เป็นแหล่งอาหารที่ดีที่สุด2อย่างของสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญลูทีน และซีแซนทิน ที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพตาสารอาหารทั้งสองนี้มีความเข้มข้นอยู่ในไข่แดง ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวป้องกันตามธรรมชาติสำหรับดวงตาของคุณ โดยเฉพาะจอประสาทตาลูทีน และซีแซนทินทำหน้าที่เหมือนแว่นกันแดดในตัวโดยกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย จากทั้งแสงแดดและหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของการเสื่อมของจอประสาทตา ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของการสูญเสียการมองเห็นในผู้สูงอายุ นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้ยังช่วยป้องกัน ต้อกระจกโดยการปกป้องเลนส์ของตาจากความเครียดจากออกซิเดชันไข่ ยังอุดมไปด้วยวิตามิน A ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญสำหรับสุขภาพตาวิตามิน A จำเป็นสำหรับการผลิตโรโดปซิน ซึ่งเป็นโปรตีนในจอประสาทตาที่ช่วยให้มองเห็นในที่แสงน้อยการขาดวิตามิน A อาจทำให้เกิดอาการตาบอดกลางคืนและปัญหาทางสายตาอื่นๆ การรับประทานไข่2ฟองทุกวันเป็นวิธีที่ง่ายและอร่อยในการดูแลสุขภาพดวงตาของคุณให้ยาวนาน โดยการเพิ่มไข่ลงในมื้ออาหารของคุณ คุณจะสามารถดูแลการมองเห็นและส่งเสริมสุขภาพดวงตาของคุณในระยะยาว ดังนั้นทำไมไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้และเพลิดเพลินกับทั้งประโยชน์ต่อสุขภาพและรสชาติที่อร่อยของไข่ หากคุณยังดูวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนนี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ 1 ด้านล่างเพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงอยู่กับฉัน 4. อาหารบำรุงสมอง สิ่งที่ไข่สามารถทำเพื่อความจำและการโฟกัสของคุณเคยรู้สึกยากที่จะมีสมาธิหรือจำข้อมูลสำคัญได้ไหม สมองของคุณอาจจะกำลังส่งสัญญาณถึงความต้องการสารอาหารบางชนิด ซึ่งหลายตัวมีอยู่ในไข่หนึ่งในสารอาหารสำคัญคือโคลีน ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการทำงานของสมองที่ดีที่สุดโคลีน ช่วยบำรุงเซลล์สมอง และมีบทบาทสำคัญในการผลิตอะซีทิลโคลีน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ช่วยในเรื่องความจำการเรียนรู้และการควบคุมอารมณ์หากขาดโคลีนการสื่อสารระหว่างเซลล์สมองอาจไม่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลกระทบต่อความสามารถ ทางปัญญา ไข่ขนาดใหญ่1ฟองมีโคลีนประมาณ 125 มิลลิกรัม และการรับประทานไข่ 2 ฟองสามารถให้ปริมาณที่สำคัญของความต้องการประจำวัน โดยมีปริมาณที่แนะนำสำหรับผู้หญิงที่ 425 มิลลิกรัม และผู้ชายที่ 550 มิลลิกรัม แต่ไข่ไม่ได้มีแค่โคลีนเท่านั้น ยังมีวิตามิน B หลายชนิด เช่น B6 B9 กรดโฟลิก และ B12 ซึ่งมีความสำคัญต่อสุขภาพของระบบประสาทวิตามินเหล่านี้ ช่วยลดระดับโฮโมซิสเตอีน ซึ่งเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของโรคเสื่อมของระบบประสาทเช่น อัลไซเมอร์ การเพิ่มไข่2ฟองลงในกิจวัตรประจำวันของคุณจะช่วยให้ร่างกายและสมองได้รับสารอาหารที่จำเป็นเพื่อรักษาความเฉียบคมและมีสมาธิไข่ ไม่เพียงแต่ช่วยปรับปรุงความจำและการมีสมาธิแต่ยังสนับสนุนสุขภาพสมองในระยะยาวทำให้ไข่เป็นตัวเลือกที่ทรงพลัง และมีคุณค่าทางโภชนาการสำหรับทุกคนที่ต้องการเสริมประสิทธิภาพทางปัญญา 5. กองทัพต่อต้านโรค ไข่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของคุณอย่างไรในโลกที่เราเผชิญกับแบคทีเรียไวรัส และเชื้อโรคต่างๆอยู่ตลอดเวลาการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของเราจึงเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าเดิมข่าวดีคือไข่สามารถช่วยในเรื่องนี้ได้ด้วยการรับประทานไข่2ฟองต่อวันคุณจะให้ร่างกายของคุณได้รับสารอาหารที่มีประสิทธิภาพในการสนับสนุนการป้องกันและสุขภาพโดยรวมของคุณ วิตามิน A ในไข่มีบทบาทสำคัญในการรักษาความสมบูรณ์ของเยื่อบุที่อยู่ในระบบทางเดินหายใจ ซึ่งทำหน้าที่เป็นแนวป้องกันแรกจากเชื้อโรคที่เป็นอันตรายนอกจากนี้ไข่ยังเป็นแหล่งที่ดีของวิตามิน B12 ซึ่งจำเป็นต่อการทำงานของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกัน เพื่อช่วยให้เซลล์เหล่านี้ทำงานได้ดีในการต่อสู้กับเชื้อโรคเซเลเนียม ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญ อีกตัวหนึ่งในไข่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ช่วยปกป้องเซลล์ภูมิคุ้มกัน จากความเครียดออกซิเดชันและสนับสนุนการควบคุมการอักเสบในร่างกาย นอกจากนี้ไข่ยังมีวิตามินดี ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญสำหรับการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน วิตามินดีช่วยปรับการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันให้เหมาะสม เพื่อให้การอักเสบอยู่ในระดับที่ควบคุมได้และร่างกายของคุณ พร้อมที่จะจัดการกับการติดเชื้อด้วยการรวมไข่ไว้ ในอาหารประจำวันของคุณ คุณไม่เพียงแต่เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน แต่ยังให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็นในการรักษาความแข็งแรงท่ามกลางภัยคุกคามจากภายนอก 6. ผลกระทบที่น่าทึ่งของไข่ต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด หากคุณคิดว่าแค่ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานเท่านั้นที่ต้องกังวลเกี่ยวกับระดับน้ำตาลในเลือดคุณคิดผิดการควบคุมระดับน้ำตาลและในเลือดเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ หรือสุขภาพอย่างไรการรักษาระดับกลูโคสให้คงที่จะช่วยป้องกันการหมดพลังงาน และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเมตาบอลิกเมื่อเราอายุมากขึ้น และนี่คือจุดที่ไข่สามารถมีผลกระทบอย่างมาก ด้วยดัชนีน้ำตาลที่แทบเป็นศูนย์ไข่ จึงไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากไข่ส่วนใหญ่ประกอบด้วยโปรตีนและไขมันที่ดีต่อสุขภาพ โดยมีคาร์โบไฮเดรตเพียงเล็กน้อย การรับประทานไข่ โดยเฉพาะในตอนเช้าเป็นวิธีที่ดีในการช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดสมดุลตลอดทั้งวัน โดยการทำเช่นนี้คุณจะลดการพุ่งขึ้นของอินซูลิน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการป้องกันการสะสมของไขมันและภาวะดื้อต่ออินซูลิน การศึกษาแสดงให้เห็นว่าการรับประทานไข่เป็นประจำสามารถช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นประโยชน์โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีภาวะก่อนเป็นเบาหวานหรือโรคเบาหวานชนิดที่ 2 เมื่อคุณจับคู่ไข่กับอาหารที่มีไฟเบอร์สูงเช่นผัก หรือธัญพืชทั้งเมล็ดคุณจะได้มื้ออาหารที่สมดุล ซึ่งให้พลังงานที่สม่ำเสมอตลอดทั้งวันนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่แต่ยังป้องกันความสูงต่ำที่อาจทำให้เกิดความเมื่อยล้าและความอยากอาหาร ด้วยการรวมไข่ไว้ในอาหารของคุณ คุณกำลังทำขั้นตอนง่ายๆ แต่มีประสิทธิภาพในการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่และสนับสนุนสุขภาพเมตาบอลิกล่วงหน้า 7. ไข่และสุขภาพหัวใจ ความจริงที่คุณไม่เคยรู้มาหลายปีแล้วที่ไข่ถูกมองว่าเป็นศัตรูต่อสุขภาพหัวใจเนื่องจากมีคอเลสเตอรอลในไข่แดงแต่ตอนนี้สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วหรือไม่ โชคดีที่วิทยาศาสตร์ได้พัฒนาไปมาก และตอนนี้เรามีความเข้าใจที่ชัดเจนมากขึ้น เกี่ยวกับบทบาทของไข่ในสุขภาพหัวใจใช่แล้วไข่มีคอเลสเตอรอล แต่การศึกษาล่าสุดแสดงให้เห็นว่าสำหรับคนที่มีสุขภาพดีส่วนใหญ่คอเลสเตอรอลจากอาหารมีผลกระทบเล็กน้อยต่อการเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลไม่ดี LDL ในเลือดร่างกายมักปรับการผลิตคอเลสเตอรอลเมื่อได้รับมากขึ้นจาก อาหารทำให้ระดับคอเลสเตอรอลยังคงสมดุล นอกจากคอเลสเตอรอลแล้วไข่ยังช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลที่ดี HDL ซึ่งทำงานในการนำคอเลสเตอรอลส่วนเกินออกจากหลอดเลือด ซึ่งเป็นกระบวนการที่ดีต่อสุขภาพหัวใจ เนื่องจากช่วยป้องกันการสะสมของคราบจุลินทรีย์ และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจขาดเลือดนอกจากนี้ไข่ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระเช่นลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งมีคุณสมบัติในการลดการอักเสบและความเครียดจากออกซิเดชันซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคหัวใจ ไขมันดีที่พบในไข่ยังช่วยสนับสนุนการสมดุลของไขมันและส่งเสริมสุขภาพโดยรวมของหลอดเลือดของคุณงานวิจัยแนะนำว่าการบริโภคไข่วันละ1ฟองเป็นเรื่องที่ปลอดภัยสำหรับคนส่วนใหญ่และอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ดังนั้นในขณะที่ไข่เคยถูกมองว่าเป็นอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงแต่การวิจัยล่าสุดแสดงให้เห็นว่ามันสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพหัวใจเมื่อรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ 8. ผม ผิวหนังและเล็บที่แข็งแรง ประโยชน์ด้านความงามของไข่ กำลังมองหาผมที่แข็งแรงและเงางามผิวที่กระชับและเล็บที่แข็งแรงอยู่หรือไม่ คำตอบอาจอยู่บนจานของคุณ ไข่อุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นไข่ สนับสนุนความงามจากภายในสู่ภายนอกโปรตีนในไข่มีความสำคัญสำหรับการสร้างเคราติน ซึ่งเป็นโปรตีนโครงสร้างหลักในเส้นผมและเล็บหากขาดโปรตีนผมอาจบางและเปราะขณะที่เล็บก็มีแนวโน้มจะหักได้ง่าย ไข่ยังมีไบโอติน ซึ่งเป็นวิตามินที่มีชื่อเสียงในบทบาทการเสริมสร้างเส้นผมและเล็บ และส่งเสริมสุขภาพผิววิตามิน A ในไข่ ช่วยในการฟื้นฟูเซลล์ และการผลิตซีบัม ซึ่งช่วยให้ผิวชุ่มชื้น และปกป้องเส้นผมจากความแห้งกร้านและความเสียหายนอกจากนี้แร่ธาตุเช่นสังกะสี และซีลีเนียมช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่มีส่วนทำให้ผิวเสื่อมสภาพโดยเร่งกระบวนการชราภาพคอเลอีน ซึ่งเป็นสารอาหารอีกชนิดในไข่ ยังสนับสนุนสุขภาพผิว ด้วยการรักษาความสมบูรณ์ของเยื่อหุ้มเซลล์ เพียงแค่รับประทานไข่วันละ2 ฟองคุณกำลังบำรุงร่างกายจากภายในช่วยเสริมสร้างรูปลักษณ์ และสนับสนุนสุขภาพโดยรวมของคุณไม่ว่าคุณจะต้องการปรับปรุงเส้นผมผิวหรือเล็บไข่เสนอทางเลือกที่เป็นธรรมชาติ และอุดมไปด้วยสารอาหารที่สนับสนุนความงามจากภายใน หากคุณยังดูวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนนี้มีประโยชน์โปรดแสดงความคิดเห็น 2. ด้านล่างเพื่อบอกให้เราทราบว่าคุณยังอยู่กับเรา 9. ไข่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อของคุณได้อย่างไรตามธรรมชาติ นักกีฬาและนักเพาะกายรู้ว่าโปรตีนเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อ และการฟื้นตัวและไข่เป็นหนึ่งในแหล่งโปรตีนธรรมชาติที่ดีที่สุดนี่คือเหตุผลที่ไข่เป็นส่วนสำคัญในอาหารของนักกีฬาแต่ละคนไข่1ฟองมีโปรตีนคุณภาพสูงประมาณ 6 กรัม และโปรไฟล์กรดอะมิโนในโปรตีนไข่ ทำให้มันมีประสิทธิภาพมากไข่มีกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้ง 9 ชนิด ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้และเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการสังเคราะห์กล้ามเนื้อ หนึ่งในกรดอะมิโนเหล่านี้คือลูซีน ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างกล้ามเนื้อลูซีน กระตุ้นเส้นทางการเผาผลาญที่รับผิดชอบในการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟู และการเจริญเติบโตหลังการออกกำลังกายนี่ทำให้ไข่มีประโยชน์ โดยเฉพาะหลังการออกกำลังกายเมื่อร่างกายต้องการซ่อมแซมเส้นใยกล้ามเนื้อและฟื้นฟูจากความเหนื่อยล้า นอกจากมีโปรตีนมากมายแล้วไข่ยังย่อยง่าย ซึ่งหมายความว่าร่างกายสามารถดูดซึม และใช้ประโยชน์จากสารอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักกีฬาที่ต้องการการดูดซึมสารอาหารที่รวดเร็ว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และเร่งการฟื้นตัว โดยการเพิ่มไข่ในอาหารของคุณ คุณกำลังมอบสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และการฟื้นตัวที่เร็วขึ้น 10. ความจริงเกี่ยวกับไข่และอายุยืน สิ่งที่ไม่มีใครบอกคุณ การมีชีวิตที่ยืนยาวและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นเป้าหมายของหลายๆ คนแต่ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าอาหารบางชนิด สามารถมีบทบาทสำคัญในการบรรลุเป้าหมายนี้ และไข่คือหนึ่งในอาหารเหล่านั้นไข่มีสารอาหารหลายชนิด ที่ส่งผลต่อการมีชีวิต ยืนยาวงานวิจัย จากการศึกษาประชากรพบว่าอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพสูงสารต้านอนุมูลอิสระ และไขมันที่ดีมีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงที่ต่ำกว่าในการเกิดโรคเรื้อรังเช่นโรคเบาหวานประเภท 2 โรคหัวใจ และแม้แต่บางประเภทของมะเร็งไข่รวมสารอาหารทั้งหมดนี้ในมื้อเดียวที่สะดวกและง่าย คอเลอีนซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญในไข่ ช่วยสนับสนุนสุขภาพสมอง และการทำงานของตับลดความเสี่ยงของโรคเมตาบอลิกลูทีน และซีแซนทินสารต้านอนุมูลอิสระที่พบในไข่ชวยอต้านการอักเสบที่เงียบและปกป้องจากความเครียดออกซิเดชันซึ่งเป็น2ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชราภาพโปรตีนคุณภาพสูงในไข่ยังช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ ซึ่งสำคัญต่อการรักษาความคล่องตัวความแข็งแรงและอิสระเมื่อเราแก่ตัวลง โดยการรับประทานไข่วันละ2 ฟองในอาหารของคุณ คุณกำลังทำการเลือกที่ง่าย แต่มีพลังที่สามารถมีผลระยะยาวต่อสุขภาพและอายุยืนของคุณไข่ เสนอโอกาสในการบำรุงร่างกาย และสนับสนุนชีวิตที่ยาวนาน และมีสุขภาพดี ขอบคุณที่เข้าร่วมกับเราในการเดินทางสู่สุขภาพที่ดีและชีวิตที่เต็มไปด้วยพลัง เราได้สำรวจประโยชน์ที่ยอดเยี่ยมของทับทิม จากการเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปจนถึงการต่อสู้กับสัญญาณแห่งความชรา ตอนนี้เราต้องการฟังจากคุณ คุณได้เรียนรู้อะไรในวันนี้ที่คุณตื่นเต้นที่จะนำไปปฏิบัติ เป็นการเพิ่มทับทิมในกิจวัตรประจำวันของคุณหรือการเสริมสุขภาพหัวใจของคุณหรือบางสิ่งที่คุณคิดว่าน่าสนใจ โปรดแชร์สิ่งหนึ่งที่คุณได้เรียนรู้และวางแผนที่จะนำไปใช้ในชีวิตของคุณในความคิดเห็นด้านล่าง หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราเพื่อรับข้อมูลที่มีคุณค่ามากขึ้นแบบนี้มาร่วมเดินทางสู่ชีวิตที่สุขภาพดีและมีพลังไปด้วยกัน